สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Patton view อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสว่านกันนะครับผม สว่านไฟฟ้านะครับผม ผมก็ได้สั่งสว่านไฟฟ้ามานะครับ ตัวเล็กนะครับผม ไปดูเลยครับ นี่นะครับผมเป็นสว่านยี่ห้อ Marktech นะครับผม รุ่น MT60 นะครับ 10 มิลนะครับ 3/8 เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าแถมอะไรมาบ้างครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ก็มีดอกแถมมาให้นะครับผม นี่นะครับ MT60 Marktech 10 มิลนะครับ เป็นดอก 10 มิลเรากำลังไฟ 220 นะครับ 350 วัตต์นะครับผม 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลอง ฟังเสียงกันนะครับ แกะสายก่อน ลองฟังเสียงสักหน่อยซิ เสียบปลั๊กแล้ว นี่ก็จะเป็นสวิตช์ โอเค ความแรง จับกระชับมือดีนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอจบรีวิว สว่าน Marktech รุ่น MT60 เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ